Brotherhood. What is this?
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Abandon knowledge, for it will give you nothing.
กำลังไป
ทำไมเจอแต่อีลินนะว่าวันหนึ่งใครที่กำลังหา ไอ ดี ROV แต่ไม่อยากปั้นเอง ผมขอแนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV เพจดีไม่มีโกง ที่มีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คน มี ไอ ดี เริ่มต้นตั้งแต่ สามสิบ บาท ฮีโร่เยอะและ skin rare เพียบ และใครที่อยากขาย ไอ ดี ก็สามารถขายที่เพจนี้ได้เลย ขายปุ๊บได้เงินทันที ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง ROV ผมขอแนะนำเพจพ่อมดเคเบิลเพย์ที่มีผู้ใช้บริการมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเบิลเพย์เกม ดอท คอม เติม ROV เพียงแค่ใช้ Open ไอ ดี ได้ส่วนลดจัดเต็ม ได้รับเคเบิลคอยทุกๆ หนึ่งร้อย บาท ใส่โค้ดส่วนลด BeckGamer เพื่อรับส่วนลดได้อีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคเบิลเพย์เท่านั้น ตอนเติมนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด BeckGamer พิมพ์ใหญ่ด้วยนั่นเองนะครับ ใส่เถอะครับ ได้ส่วนลดและเขาก็จะได้จ้างผมต่อท่านผู้ชมว่าปะละ
One can contest me in tactics.
เฮ้ยจะตายแล้ว
I shall be remembered in history.
First blood.
Justice! Halt!
ระวังพุ่มไม้ด้วย
You have defeated an
เฮ้ยแม่งเอาไม่ได้ถ้าเอาผมตายแน่
There is no mercy in war.
โจมตี
โอ้ยมูลาดโอ้โหเรียบ
Shut
มูลาดมาสตันพอดีเออแต่ได้มูลาดมาวะ
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ไปทั้งวันเลยเหรอ ทำไมผมเล่นนาคอสแล้วมันไม่เหมือนคีร่าเลยวะ ทำไมผมเล่นนาคอสแล้วทีมเราไม่ไหว ฮัลโหลใจเย็นนะน้องๆ <laughs> อย่าทำให้พี่หวั่นเกรง
What is this?
เสียหมดเลยสองบัฟเลยพอกูเล่นนาคอสปุ๊บเกมตามเลย แปลกๆไหมท่านผู้ชมว่า
An enemy has been defeated.
เฮ้ยยังไม่ตามยังไม่ตาม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
นี่ไงมาแบบรวดเร็ว
Double kill.
มาแบบเฉียบขาด ไถสวยจัด แต่เมื่อกี้นี่ ผมได้ทิ้งคีปมาเลยฮะ
Destroyed a tower.
ดักแม่งตรงนี้แหละ <laughs> ไม่จับอีกแล้ว
Abandon knowledge, for it will give you nothing.
โจมตี แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เมมูราทำท่าสับ หืมถ้ามันสับมันโดนไถนะนะ
ของเราถูกโจมตี
ผมรู้ว่าเทเราไถได้เฮ้ยลำแล้ว โอเค
Been defeated.
ผมแทงให้ไปทีสองที เกือบกระจุยเหมือนกันนะ ใช่ครับผมไถเป็นอ่าอย่างนี้โดนอย่างนี้มูราดโดนแค่นั้นแหละ อย่างนี้มูราดโดน แค่นั้นแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ว่าเพื่อนเราโดนปาด นี่มันเอาจริงนะ มันจับจังวะ ชี้มันเอาจริง เดี๋ยวใจเย็นนะมันเอาจริงมันเอาจริง โอ้โหโอ้โหถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ถอย
ผมเข้านี่อาจจะมีสยองได้
I shall be remembered in history.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
โจมตี
เรียบร้อย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไถนั่นแหละนั่นแหละตามสูตรอือรู้เลยรู้เลยช็อตเนี้ยถ้ามึงปราบใกล้ๆเทอย่างเงี้ย รู้เลย อร่อยอ่ะกูบอกเลยอร่อย
พุ่มไม้ด้วย โจมตี Abyssal Dragon ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Shut down!
อืมแม่งอยู่กับเลเตอร์นี่ไง
No one can contest me in tactics.
เป็นอเลเตอร์ไงถ้าไม่เป็นอเลเตอร์นะ เฮ้ย อย่างนี้ผมเล่นให้ครับอย่างนี้ผมเล่นให้แต่ว่าก็ต้องแลกด้วยชีวิต ถ่ายให้ขนาดนี้เล่นให้ <laughs> เฮ้ยลำ
An ally has been defeated. Enemy double kill! Shut down!
ไม่กลับไกลยังวะ เฮ้ย เดินไม่ให้กูปาดทำไม
Your team has destroyed
ทำไมผมซิกแซกไม่ติดวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิงปิง ฮะ It's the next word เฮ้ยเอาว้าวว้าวว้าว
ออกไปแล้ว
นี่จะปิงดิ เฮ้ย
Make way!
วีไม่ตายจริงดิหืม
Your team has destroyed a tower.
ตังเรารวยตังเรารวย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อุ้ย อย่างนี้โดนอุ้ยจับจับแล้วจับแล้วจับแทงด้วย
An enemy has been defeated.
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
สองพัน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้โห มันตายยากตายเย็นอะไรขนาดนั้นวะ
ไม้ด้วยระวัง
ฟอเรนเวอร์ขนาดโดนลุมจริงตัวมันเก่งอยู่ มันเก่งจัดเอ้ยอ้าว หืมถ้ามี damage สักหน่อย ผมแยกกันให้
ที่เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ที่ผายโดนจับด้วย
Ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
Holy Dragon has been defeated.
You have defeated an enemy.
โจมตี
เทจะเล่นให้ โอ้โหโอ้โห โดนแถบอ่ะ พอเล่นมาว่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been defeated.
ยังแรงอยู่ ตอนนี้ไม่มีอันติ ก็บางเฉียบเหมือนเดิม ว่าเราแรง เอาอยู่นู่นหมดเลย
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
No one can contest me.
An enemy has been defeated.
พุ่งมาครับผม
Double kill.
Yes.
ป้อมเลน Dark ของเรา
Your tower has been destroyed.
ถูกโจมตี
ทันละ เอ้ย ทันด้วยเหรอ
An enemy has been defeated.
ผมมาสัตว์แบบปุ๊บปั๊บ
โจมตีโจมตี Dark Slayer
เห็นข่าวว่านาคอส skin ใหม่จะเข้าเดือนนี้จริงเปล่าน่าจะจริงนะ น่าจะจริงนะครับเตรียมเลย เตรียมเลยของดี
ถอย
I shall be remembered in history.
หุยหุยหุย
โจมตี
หลำจัด โอ้โหสยองอื้ออื้อ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Double kill. An ally has been defeated. Enemy Double kill. Your team has destroyed a tower. Onslaught. Double kill.
เอ้า flicker เหรอ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
อย่ามาเล่นเหลี่ยมกับพี่ดิน้อง
โจมตีป้อมศัตรูเลย รวมตัว
Your team has destroyed a tower.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เฮียไม่ได้ป้อมเพราะเลยแม่งยื้อนาน
Your team has destroyed a tower.
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ รวมตัว
อะไรนะ ปกติ Dimension เขามาขายบ่อยไหม มันขายทุกปีนะ ผมเห็นนะ ขายทุกปี ปีละหนึ่งครั้ง ประมาณนี้ แต่ไม่แน่ใจว่า เอ้ย มันเล่นแล้ว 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 ว้าวครึ่งหลอด
An enemy has been defeated. Ultimate. Double kill. Legendary.
เหี้ยไฟเราแม่งตึงว่ะ แต่ละคนเราแม่งตึงว่ะพอเลยมึงยังไม่ตายอีกเหรอ ฮะ ลำช่ำเหรอ เฮ้ย หืม เหี้ยกูแตกเลย เฮ้ยไหลไหลไหลอย่า เย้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  เน็ตแม่งปิง โอเคนาคอสเกมสุดท้ายแล้วโหดเกินโหดไหมโหดไหมตอนนี้ตาท้ายแล้วอย่าลง stream แล้วเทผมเฉียดทุกเกม ยังเอาอย่างเอาไถทีนี่น่าสะดุ้งว้าวได้ไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยได้ไฮไลท์ละไฮไลท์นาคอส <laughs> ไฮไลท์นาคอส
I'll remove all obstacles from my path.
ไฮไลท์ตึงๆอ่าโอ้สิบสี่ kill เลยเหรอ damage แสนสองแบบโหดๆนะฮะ เฮ้ยอีลินมันสายเวทประมาณนี้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้แต่ฟอร์เรนเขาลำช่ำโอ้ฟอร์เรนเม็ดฟ้า